ทำอะไรก็ดีไปหมดชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง ขออนุญาตแชร์กันเด้อ อ่ะ นะคะ
ไปหมด
ชีวิตก็เลยสด ดีไปหมดสดไปทุกอย่าง
เราคนโชคดี
ไม่ได้ลองทางความสุขเราสร้างอ้อยอ้อยโชคดี
คิดดีทำดี
เลยมีความสุข สุขอุรายิ่งทำยิ่งมีทำถูกวิธีแบบมี อี คิว เลยง่ายง่ายชิวชิวให้โชคชะตามาด้วย ขอให้รวยเงินขอให้รวยง่ายขอให้รวยไวขอให้รวย
ให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วย
สนับสนุนโดยวานทิพย์พฤกษาทิพย์นะจ๊ะ
เบิกบานใจมีสุขดังนั้น
ด้วย
กันลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง
ชะตาขาขึ้น
ชีวิตสุดปัง
ไม่มีใดขวางคนกำลังแห่ง ดีไปหมด
สดทุกอย่าง
มาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้
ฟูมฟายมันน่าเซ็งอะเนี่ยใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
แม่มาอาบน้ำให้แป๊บนึง สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกโลกเลยจ้า มาด้วยว่านชิปนะคะ
ขอให้
รวยเงินนะขอให้รวยง่ายขอให้รวยไว
ขอให้รวยให้รวยขอให้รวยด้วยเงินทองมากมายรวยด้วยน้ำใจและมีสุขอุรา เบิกบานใจมีสุขหนักหนาด้วยการลุกขึ้นมาสร้างชะตาให้ตัวเอง ชะตาขาขึ้นชีวิตสุดปังไม่มีใดขวางคนกำลังเห็น ดีไปหมด
สดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจร้องไห้ฟูมฟายมันสิรถมันสิรถ
มันน่าเซ็งอะ
ใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรงแบบ
แล้ว
เมื่อไรจะมีแห่ง นี่ไปนี่ไป
ชะตาขาขึ้นชีวิตสุด
สวัสดีค่ะโคชจิราชยาสวัสดีจ้า
กำลังแห่ง
ดีไปหมดนะสดทุกอย่างมาถูกทางทำเองรวยเอง ไม่ต้องทุกข์เจ็บปวดเสียใจและร้องไห้ฟูมฟาย
มันน่าเซ็งอะ
อย่าใจกระจอก
กลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา อย่าใจกระจอกกลัวกลัวเกรงเกรง แล้วเมื่อไรจะมีแห่งกับเขา
มานะคะอีกหนึ่งผลงานเพลงนะคะ เดี๋ยวจะล้างหน้าให้ดูนะคะวันนี้นะคะ วานชิปเอาอยู่นะจ๊ะมา ตัวนี้เป็นน้ำตบนะคะล้างหน้าได้
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมอง
สวัสดีค่ะคนสายใหม่นะสวัสดีค่ะคุณพี่คนสวยนะจ๊ะมา
แล้วรวย
เออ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  บ้ากับอัจฉริยะอยู่ใกล้กันนะ เอา
บางบาง จะบ้าแล้ ไม่สำเร็จก็ด่ากันเช็ด
เมื่อนี้นะคะซีมาแบบนะคะ
อีรุงตุงนัง พอบ้าแล้วทำสำเร็จ
สวัสดีค่ะคุณอมรรัตน์นะคะตัวนี้นะคะ
ก็ดีไปเม็ด
อาเซตให้เบิ่ง
ชมกันจัง บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวย
ถ้าเซตมันก็สีออกยากอยู่ด้วยจ้ะนี่
บ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยบ้าแล้วรวยถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
นี่นะคะ เราจะเปลี่ยนวิธีเป็นนะคะ ใช้นี้นะคะ ซึบว่านทิพย์นะคะ
ออกมาเต้นแรกเต้น
มันคล้ายๆ cleansing oil จ้ะแต่ว่าบ่เปลืองสำลีแล้วจ้าเพราะว่าตัวนี้
กาว ตัง มีเงินวิ่งเข้ากระเป๋า
นะคะเรานวดนวดในหน้าเราเนาะ
วันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง
บ่าอย่างฉันนั้นรวยทุกคน
รวยทุกคนเงินทองมากล้นและจะเต็มกองคลัง
เงินทอง อ่ะมันจะมีน้ำนมนะคะทุกคน
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
ใครจะมอง โอเค ออกแล้ว อยากรวยจัง
อยากรู้ไหมจ๊ะว่าเงินมาจากไหน มันถึงได้ไหลมาเทมา อยากมีโมเมนต์แบบฉันไหมล่ะ อย่ารอช้าเร็วๆสิจ๊ะ ฉันจะพาคุณไปบ้ากับฉัน
อันนี้ล่างให้เบิ้งเนาะค่ะเนาะ ปกติกะ ดำเลยจ้ะ สะอาดเอี่ยมอ่องเป็นยองใยเลยนะจ๊ะที่รัก ว่านทิพย์เอาอยู่จ้านะคะ
แล้วรวยบ้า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 
อันนี้นะคะเปิดใส่ตอนปีใหม่นะคะขวดนี้ใส่ได้หาเดือนนะคะ
มองว่าฉันมันบ้า
หลักร้อยนะคะในหนึ่งเดือนนะคะ
แต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย
พันกว่าบาทนะคะ เฉลี่ยแล้วนะคะตกร้อยกว่าบาทนะคะเนาะคุ้มมากนะคะสำหรับคนที่แต่งหน้านะคะไม่ต้อง
ใกล้กัน
ไม่ต้องเอาสำลีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเอาแค่ตัวนี้นะคะ นวดนวดเป็นวงๆนะคะคุณคุณจะแต่งหน้าเข้มแค่ไหนก็ตามนะคะเนาะนะคะ
งัง
ล่างหน้าออกเลยจ้ะ
แล้วทำสำเร็จ
สุดยอดมากนะคะ
ก็ดีไปเม็ด
เห็นชมกันจัง
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหม
อ่ะเต้นอีก จะไปเร็วมาเร็วมือนี่ จะเชื่อไหมคะว่าฉันบ้า
แล้วรวยออกมาเต้นแรกเต้นกาว
ใช้คู่กันนี่ลดลดชิคๆมากเลยนะจ๊ะนี่
มาหาตัง
เปิดใช้ตอนปีใหม่นะคะนิดเดียวค่ะนะคะ
วันวันเงินเข้าและเต็มถุงเต็มถัง
อันนี้ขวดเก่ามัน
บ้าอย่างฉันนั้นรวยทุกคน
เงินทองมากล้นเราจะหน้าดีมากเลยนะคะนี่เห็นไหม
บ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉันมันบ้าแต่เชื่อไหมคะว่าฉันบ้าแล้วรวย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 ถึงใครจะมองว่าฉัน
สุดยอดมาก มาแล้ว ใครจะมอง มาสิรุด ไปแล้วนะคะที่รักนะคะวันที่ปรึกษาทิพย์เอาอยู่จ้าบ๊ายบาย
อยากรวยแบบฉันไหมล่ะ